สี่เจ็ด
กลับมาพบกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงครับในเบรกที่สองนะครับเบรกนี้ครับเรายังมีข่าวของคุณเปิ้ลไอรินนะฮะรอเคลียร์กันอยู่เขาบอกคนนี้ประเด็นแซ่บมากๆเลยนะครับอืม
ค่ะ ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ เราก็มีโอกาสไปเก็บภาพเบื้องหลังการบันทึกเทปรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางช่อง Star Max นั่นเองค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้เจอตัวพี่เปิ้ลไอรินกับพี่เต้ยค่ะ
ครับ
ต้องขออัปเดตดีกว่าหลังจากที่ได้ร่วมงานกับดีเจแมนหวานใจของสาวใบเตยเนี่ยแล้วก็มีข่าวออกมาว่าไอ้ไอ้ที่มีภาพหลุดเบื้องหลังการถ่ายทำหนังเรื่องหนึ่งที่ดีเจแมนเนี่ยเล่นกับสาวเปิ้ลพี่เปิ้ลไอรินของเราแล้วก็เหมือนกับว่าแบบมือไปโดนหน้าอกนู่นนั่นนี่แล้วฉาก
อืม อืม ครับ อ่า
love scene เนี่ยคือแบบโอ้โหเห็นภาพแล้วมันก็นะนิดนึงแล้วก็ไปอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือเป็นละครเรื่องแรกหนังเรื่องแรกนะคะที่พี่เปิ้ลเนี่ยเล่น
อ่า
love scene แบบเล่นเองโดยไม่มี stand-in อะไรเลยจนกลายเป็นข่าวว่าสาวใบเตยเห็นภาพแล้วรู้สึกไม่พอใจ
ครับ
เพราะว่ามันดูแบบเล่นอินเกินไปไหมอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ล่าสุดหลังจากที่มันเป็นข่าวมาเรื่อยๆพี่เปิ้ลไอรีนของเราก็โพสต์ใน
เออ ครับ
ไอ จี ระบายความรู้สึกด้วยเออเดี๋ยวต้องให้ต้องไปถามพี่เปิ้ลเองว่าแบบเฮ้ยโพสต์ออกมาเนี่ยรู้สึกยังไงแล้วก็แบบคิดอะไรอยู่นั่นเองค่ะแล้วก็เรื่องฉาก
อืม ครับ
love scene เนี่ยตัดออกแน่นอนเนี่ยอันนี้เนี่ยจริงไหมคะแล้วก็รวมไปถึงรู้สึกยังไงบ้างคนมองว่าเกาะกระแสใบเตยกับดีเจแมนดังค่ะแล้วก็ใบเตยเนี่ยบอกว่าเชื่อใจดีเจแมนเรื่องที่อ่าเหมือนกับว่ามีข่าวมาว่าพี่เปิ้ลเนี่ยออกมาพูดว่าดีเจแมนเนี่ยขอนอนด้วยแต่ใบเตยเนี่ยก็เชื่อว่าเฮ้ยไม่น่าจะเป็นดีเจแมนอะไรอย่างงี้อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังพี่เปิ้ลเขาเคลียร์กันค่ะ
อ๋อ อืม อ๋อ ครับ
ก็โดยส่วนตัวตอนแรกนักข่าวเคยมาถามเปิ้ลเกี่ยวกับประเด็นนี้แล้วใช่ไหมคะเปิ้ลก็พยายามที่จะปิดกระแสพยายามจะไม่พูดอะไรทั้งสิ้นนักข่าวเคยมาถามไปดูเทปเก่าก็ได้เปิ้ลก็บอกว่างานนี้เป็นไปด้วยดีเปิ้ลกับดีเจแมนก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็ให้เกียรติกันจริงๆแล้วก็ไม่อยากที่จะไปแตะใครหรือเป็นกระแสอะไรขึ้นมาแต่เรื่องมันไม่หยุดไม่หยุดตรงที่ว่าทางกองถ่ายโทรมาบอกเปิ้ลบอกว่า ซีน love scene อะ จะต้องตัดออก ซึ่งเราก็ถามผู้ใหญ่ว่าเป็นเพราะอะไร ผู้ใหญ่ก็ให้เหตุผลตอนแรกเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าถ้าตัดออกเพราะว่าเราเล่นไม่ถึงเพราะว่าไม่มีที่มาที่ไปของเรื่องตัดเลยแต่นี้ผู้ใหญ่บอกว่าให้เหตุผลเพราะว่า แฟนของพระเอก ทะเลาะกับพระเอกแล้วก็ไม่อยากเห็นฉากนี้จนกระทั่งวันรุ่งขึ้น ก็มีผู้ดูแล ของนักแสดงชายคนนี้โทรมาหาเปิ้ลแต่เช้าเลยแล้วก็บอกว่าเปิ้ลเปิ้ลปล่อยภาพใช่ไหม แล้วก็พูดถึงชื่อน้องผู้หญิงคนนี้แล้วก็บอกว่าเขาไม่พอใจนะ ซึ่งเราก็รู้สึกว่า เหมือนก้าวก่ายงานเราเกินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ใช่ความผิดของเรา
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะต้องถามกองถ่ายจริงๆ กองถ่ายก็บอกว่าวันนี้เปิ้ลได้มีโอกาสคุยกับกองถ่าย กองถ่ายบอกว่ายินดีที่จะออกมายืนยันว่าจริงๆแล้วเป็นการ พี อาร์ ของทางหนัง
ตกลงคือตัดแน่นอนแล้ว
ก็คือผู้ใหญ่ล่าสุดที่คุยกับผู้ใหญ่พี่บอกว่าอยู่ในดุลพินิจอยู่อะไรเงี้ย เพราะว่าจริงๆไม่ทราบว่าจะต้องแบบเกิดเรื่องขนาดนี้ แต่ว่าผู้ใหญ่ก็ยังบอกว่าถ้าเผื่อตัดออกเนี่ยจะเสียอรรถรสของหนังอะไรเงี้ย ต้องถามผู้ใหญ่จริงๆ เพราะเปิ้ลถามผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บอกว่าอยู่ในช่วงของการพิจารณาค่ะ
อืมตอนที่อ่าตอนที่เราโพสต์ภาพนั้นออกมา
รู้สึก
อืม
ค่ะพี่เปิ้ลใน อินสตาแกรม อะนะคะ
ค่ะ
อารมณ์ตอนนั้นคือยังไงพี่ที่เราโพสต์ออกมาเป็นเพราะว่าฝ่ายชายเขาแบบไม่ให้สัมภาษณ์ไม่ให้เกียรติเราหรือยังไง
ก็อันดับแรกเลยอะค่ะ เปิ้ลเห็นการโพสต์ก่อนว่าเขากราบเท้าแม่เขา แล้วเขาบอกว่าแม่ครับขอให้ผมพ้นคนเร็วๆไปให้พ้นเร็วๆนะครับอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เราก็รู้สึกว่าอะไรอะงานก็ตัดงานเราอะไรเงี้ย แล้วก็คือก้าวก่ายงานเราไม่พอไปโพสต์ด่าเราก่อน
อืม
คือเปิ้ลโดนอยากให้มองมุมมองว่าเราโดนรังแกก่อนจริงๆ
อืม
เราถึงต้องออกมาพูดบ้าง อย่างเรื่องของน้องเอ่อน้องเสียเหลี่ยมเนี่ยนะคะ เขาก็ได้เข้าไปโพสต์ใน ไอ จี เขาอะไรเงี้ย เขาบอกว่าทุกคนเข้าไปด่าเปิ้ลไอรินใน ไอ จี เยอะๆนะคะ ซึ่งก็ระบุชื่อว่าเปิ้ลไอรินเลย ซึ่งจริงๆเปิ้ลจะฟ้องเอ่อกฎหมาย ไอ ที เปิ้ลก็ทำได้ เพราะเขาระบุชื่อกับนามสกุล แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นคนที่เขาบอกยุยงว่าให้มาด่าเปิ้ลเนี่ย เขาก็เข้ามาด่าเปิ้ลอย่างดุเดือดเผ็ดมันทุกอันเลย คือทุกอย่างที่เปิ้ลเริ่ม เปิ้ลเริ่มเพราะมีคนเริ่มก่อน
อืม
ไม่มีใครหรอกค่ะ นั่งอยู่บ้านดีๆ ไม่มีอะไรทำ แล้วก็โพสต์อะไรขึ้นมาอย่างนั้นคือมันมีที่มาที่ไปจริงๆ
เราทำไงต่อไป
ทำยังไงต่อไปใช่ไหมคะ
ทำไงต่อไปจะฟ้องหรือจะไง
อืม
ก็คงไม่ฟ้องอะค่ะ เพราะจริงๆก็ไม่ใช่คนขี้ฟ้อง แล้วก็คือเปิ้ลเชื่อว่าความจริงก็คือความจริง เราไม่ได้เริ่มก่อนจริงๆ ถ้าเผื่อคนที่ติดตามมาตลอดจะรู้ว่าเราเป็นฝ่ายโดนรังแกมากกว่า
อืมเหมือนอีกฝ่ายหนึ่งตอนนี้เขานิ่งมากใช้
อืม
ค่ะ
ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวของเราเลยพี่เปิ้ล
ค่ะ ก็เปิ้ลก็รู้สึกดีใจนะ ถ้าเขานิ่งจริง
อืม
อืม เพราะฉะนั้นเปิ้ลก็ไม่อยากพูดตรงๆนะ เปิ้ลก็อายเขาเหมือนกันนะ มานั่งทะเลาะกันเรื่องผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเรื่องมันไม่เป็นเรื่องเลย ซึ่งเราก็บอกไปแล้วว่าเป็นเพื่อนกัน เราไม่มีอะไร แล้วก็บอกได้เลยว่าไม่มีใครแย่งน้องหรอกค่ะ น้องเก็บไว้เถอะ ไม่ใช่สเปคพี่เลย
อืม
พี่เลี้ยงเขาไม่ไหวหรอก คือแบบคบกันนานๆเถอะ ขอให้มีความสุขมากๆ ไม่เคยคิดแย่งเลยค่ะ ไม่เคยเลย
พูดถึงประเด็นที่พี่เปิ้ลบอกว่าพี่แมนเนี่ยเคยบอกว่าอยากจะไปนอนด้วยที่ห้องอะไรเงี้ยค่ะแต่น้องบอกว่าน้องเชื่อใจพี่แมนไม่ไม่
ค่ะ ค่ะ อืม
เรื่องนี้จริงเท็จยังไงคะ
อืม เปิ้ลอยากให้ ลองไปถามคนในกองถ่ายดูแล้วกันค่ะ เพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยเปิ้ลมีโอกาสคุยกับ นางรองที่เล่นในเรื่องน้องโกโก้ ซึ่งสิ่งที่เขาออกมาพูดกับสิ่งที่เป็นจริงมันเหมือนเทปคนละม้วน เขาพูด ล่าสุดในดาราเดลี่เขาบอกว่า ตอนที่เขาพูดว่าไปนอนด้วยอ่ะคือเขาพูดจริง แต่ว่าตอนเขาพูดน่ะอยู่กันสามคนแล้วก็อยู่กับกองถ่ายเป็นสิบเลย
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะไปถามน้องโกโก้เปิ้ลโทรไปถามน้องโกโก้โกโก้บอกว่าตอนนั้นอยู่บ้านคนละหลังเลย ฉากนั้นพี่เปิ้ลอยู่กับเขาสองคนน้องก็เห็นน้องก็รู้ทีมงานก็ไม่มีใครได้ยินคือเขาพูดกับเปิ้ลสองคนจริงๆแล้วก็ไม่ได้พูดแค่ว่าไปนอนด้วยไปนอนด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยมันไม่ได้พูดแค่นั้นจริงๆเขาก็พูดจริงๆเราก็แมนเราก็ยืดอกรับแล้วอะไรเงี้ยว่ามันเป็นเรื่องจริงอะเปิ้ลเชื่อเรื่องความจริงอะความจริงก็เป็นสิ่งไม่ตายความจริงก็คือความจริงวันยังค่ำอย่างน้อยก็รู้อยู่แก่ใจแล้วว่าพูดหรือไม่พูดนะคะถ้าไม่รับก็ไม่เป็นไร เปิ้ลก็พูดไปตามเนื้อผ้าแล้วเรื่องเนี้ยเปิ้ลไม่ได้คิดว่าจะมาแฉใครทั้งสิ้นเปิ้ลพูดไปตามเรื่องที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าเขาเป็นคนที่มาโพสต์ก่อนเองว่า ไม่อยากจับหรอกไวทองนมอะ นมบูดและคือเขาพูดมาเองเปิ้ลเลยถึงต้องอธิบายว่าไม่อยากจับ แต่ก็ชวนไปนอนด้วย แล้วเวลานอนด้วยนี่เขาไม่จับเหรอคะ
มีอะไรอยากฝากบอกเขาทั้งคู่ไหมคะ
ถ้าดูอยู่
ค่ะก็อยากบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนไทยด้วยกัน วงการบันเทิงก็แคบเพราะฉะนั้น ไม่อยากทะเลาะกันเรื่องผู้ชายถ้าทำผิดยืดอกแมนเต็มตัวเหมือนชื่อแมนแล้วก็รับผิดไป ขอโทษคำเดียวหายจบไม่ใช่ว่ามาออกรายการปุ๊บ ผมขอโทษแฟนผมแล้วกันครับ ก็คือเราก็งงไงว่าอ้าวสรุปแล้วขอโทษใครอะไรเงี้ยอืมเพราะฉะนั้นก็เอ่ยปากขอโทษคำเดียวมันก็จบแล้วมันก็หายแล้วดีกว่าไป ยุยงให้คนมาด่าเปิ้ลทางโซเชียลต่อหรือกระทบกระแนะกระแหนเปิ้ลแขวะต่ออะไรเงี้ยเปิ้ลก็เป็นคนที่ บางครั้งเนี่ยเราก็ยอมได้แต่ว่าความอดทนเราก็มีขีดจำกัดเหมือนกัน
อืมโอเคค่ะ
ค่ะก็อย่างที่พี่เปิ้ลเขาบอกแหละพี่เต้ยจริงๆแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยนักข่าวคือถามเรื่องนี้มาเยอะมากๆเลยแต่ว่าพี่เปิ้ลเนี่ยก็พยายามที่จะปิดกระแสไม่พูดอะไรแล้วก็บอกเลยนะคะว่าสถานะความสัมพันธ์ระหว่างพี่เปิ้ลไอรินกับดีเจแมนเนี่ยเป็นเพียงแค่เพื่อนกันเท่านั้นเองค่ะไม่มีอะไรเกินเลย
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ทางกองถ่ายเนี่ยนะคะโทรมาบอกว่าฉากเลิฟซีนเนี่ยจะต้องตัดออกผู้ใหญ่บอกว่าเป็นแฟนของพระเอกเนี่ยไม่พอใจที่แล้วก็เกิดทะเลาะกับพระเอกขึ้นแล้วก็เพราะว่าไม่อยากเห็นฉากนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าตอนนี้นะคะอยู่ในดุลพินิจเพราะว่าไม่ทราบว่าจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นแล้วก็อยู่ในช่วง
อืม อ๋อ ครับ
ของการพิจารณาว่าจะตัดฉาก love scene อันนี้เนี่ยออกจริงหรือเปล่า ถ้าตัดจริงๆเนี่ยก็น่าเสียใจนะพี่เปิ้ลนะพี่เต้ย
ครับเห็นเขาบอกว่ามีข่าวว่าใบเตยมันก็ขอซื้อเลยนะฮะขอซื้อฉากนั้นเลยบอกว่าขอซื้อซีนนั้นทิ้งไปเลย
ประมาณนั้น ใช่แล้วค่ะ
อืม
ส่วนเรื่องอ่าแล้วจะทำยังไง เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามีคนเนี่ยออกมาพูดว่าแบบเลวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับประมาณว่าร่วมงานกันแล้วแบบเอ๊ะแอบอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยพี่เปิ้ลเลยบอกว่าคงไม่ฟ้องร้องเพราะว่าไม่ใช่คนขี้ฟ้อง
อืม อ๋อ
เปิ้ลเชื่อว่าความจริงเนี่ยคือความจริง
ครับ
เพราะว่าดูแล้วเนี่ยพี่เปิ้ลเนี่ยนะคะส่วนตัวพี่เปิ้ลเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยโดนรังแกมากกว่าอะไรอย่างงี้ส่วนหลายคนมองว่าใบเตยเนี่ยอยู่นิ่งๆนะ
ใช่ไหมอืม
แต่กลายเป็นพี่เปิ้ลเนี่ยที่แบบออกมาโพสต์นู่นโพสต์นี่พูดนู่นพูดนี่พี่เปิ้ลบอกเลยค่ะ
อืม ครับ
ก็ดีใจนะ ถ้าเกิดว่าเขาจะนิ่งจริงๆเนี่ยเพราะว่าตัวพี่เปิ้ลเองเนี่ยก็อายเหมือนกันที่จะต้องมาทะเลาะเรื่องผู้ชายนั่นเองค่ะเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเรื่องเลย
อืม ครับ
แล้วก็พี่เปิ้ลเนี่ยบอกเลยนะคะ
อืม
ว่ากับดีเจแมนเนี่ยเป็นเพื่อนกันไม่มีใครแย่งของน้องหรอกค่ะเก็บไว้เถอะค่ะ
อืม คือเขาบอกว่ารู้จักกันมาเนี่ยประมาณเกือบสิบปีแล้วนะฮะและที่สำคัญคือเอ่อเรื่องนี้เขาบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นนางเอกเรื่องแรกของคุณเปิ้ลไอรินด้วย
อืม ใช่ เป็นนางเอกเรื่องแรกด้วยแล้วก็เล่น love scene โดยไม่ใช้ stand-in เป็นเรื่องแรกด้วยนั่นเอง
โอ้โห โอ้ โห
พี่เปิ้ลเนี่ยบอกอย่างชัดเจนเลยว่าไม่ไม่มีใครแย่งน้องหรอกเก็บไว้เถอะค่ะ
อืม อืม
ไม่ใช่สเปคพี่ พี่เลี้ยงไม่ไหวหรอก
อ๋อและตอนนี้คือคนที่ยังไม่เคยพูดเลยคือดีเจแมน่
เออ ใช
นะเดี๋ยวต้องรอออกมาว่าดีเจแมนอาจจะออกมาเคลียร์กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นยังไงบ้าง
พี่เปิ้ลเขาบอกแล้วนะ ความอดทนของคนมีขีดจำกัดเออ
อืม และไม่รู้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้ดูหรือเปล่าด้วย
แล้วก็ไอฉาก love scene นี่เห็นเห็นเนี่ยจะได้ดูไหมนี่ก็ยังไม่รู้
อาจจะเห็นแค่ภาพแล้วอาจจะโปรเจกต์นี้
อาจจะเห็นแค่ภาพตอนแรก ๆ ที่เป็นกระแสออกมาอะไรอย่างงี้ไง
เออเออเออเดี๋ยวรอดูติดตามแล้วกันนะครับเพราะว่านี่หมดเวลาแล้วครับกับรายการคุยข่าวบันเทิงครับก่อนจากกันไปครับก็ฝากขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยครับ
ค่ะ ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆ บี วัน ค่ะ แล้วก็รวมไปถึงขอบคุณผลิตภัณฑ์ซินวี่ด้วยค่ะ สามารถหาซื้อกันได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ติดชมรายการกันได้ครับที่อยู่ด้านล่างครับเป็นไปรษณียบัตรกับจดหมายครับ
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ สามารถรับชมรายการย้อนหลังกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ็น ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
วันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ